มาพบกันอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคนอยู่บ้านหลังเก่าหลังเดิมคือเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้ดีใจบักอย่างคักพี่น้อง ได้กลับบ้านแล้วอุ้ยปิดจ็อบงานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข่อยละลุ้นคักลุ้นแน่ลุ้นจนขี้แตกขี้แตน <laughs> ลุ้นอิหยังว่าติพู้นน่ะ ช่างเพิ่นขึ้นไปบักสูงเดะพี่น้องลุ้นทุกช็อตทุกวินาทีเลยพี่น้องตอนที่เอากระจกขึ้นไปใส่ช่องแสงนะคะ ทุกคนค่ะ เออ มันก็มีน้ำหนักหลายเพราะว่าใส่กระจกหกมิลพี่น้อง มันสิมีความหนักกว่ากระจกทั่วไปนะพี่น้องนะ กระจกมันก็สิมีหลายขนาดหลายไซซ์หลายอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นเอามาว่าเออต้อง fix มาเลยว่าหกมิลเนาะพี่น้องก็เลยใส่หกมิลให้เพิ่นนะคะ มันก็สิหนักกว่าปกติพี่น้อง เออ แล้วทีนี้มื้อนี้ปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ยทำความสะอาดให้เพิ่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับบ้าน อันนี้คือบรรยากาศเอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่มันสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยถ่ายคลิปไว้หลายขนาดเลยพี่น้อง ก็เอามาให้เบิ่งแต่ละช็อตแต่ละหยังเนาะพี่น้องเนาะตอนช่างเพิ่นเฮ็ด เออ คนที่เพิ่นเคยมีบ้านที่เป็นกระจกอลูมิเนียมเพิ่นก็สิรู้จักเนาะ หรือว่าที่คนยังอยากสิหาช่างหาหยังก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคากันเองตามวัด เขาเอิ้นว่าวัสดุเนาะ เออ ตามวัสดุตามขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮ็ดตามหน้างานเลยพี่น้อง ราคาอิหยังก็ตามหน้างานนะคะก็ประมาณนี้นะคะ เออ แล้วทีนี้กลับมาวกกลับมางานหน้างานเราคือเก่า เฮ็ดงานมื้อนี้พี่น้อง โอ๊ย นึกว่ามันสิบ่แล้ว นึกว่าสิบ่ได้กลับบ้าน คิดฮอดบ้านหลายไปเฮ็ดงานน่ะ ห้ามื้อพี่น้อง อู้ ข้อยละคิดฮอดบ้าน คิดฮอดลูก คิดฮอดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มัน มันบ่ได้กลับ เพราะว่าเรามานอนหน้างาน เพราะว่ามันไกลจากบ้านเรานะคะพี่น้อง จากระยะทางจากบ้านไปหาหน้างานที่มาเฮ็ดงานนี่คือว่าระยะทางมันไกล ไปกลับอิหยังต้องใช้น้ำมัน โอ๊ย ค่ากินค่าอยู่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง เรากินอยู่กับหน้างานเลยนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ การใช้ชีวิตก็สิลำบากแหน่อยู่จักหน่อยหนึ่ง ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ใช่บ้านเรานะคะ แล้วก็จะไม่มีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าเราต้องเอาไปเอง มันมีไฟฟ้าแต่ว่าบ้านตัวบ้านมันยังไม่มีหลอดไฟ เออ นะคะ ก็เลยต้องใช้อ่าไฟที่เราเอาไปเองประมาณนี้นะคะก็เตรียมการไปล่ะค่ะพี่น้อง หมอนมุ้งอิหยัง โอ๊ย เตรียมการไปเบิด <laughs> ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิกลับบ้านแล้วก็เลยถ่ายคลิปถ่ายหยังไว้นี่พี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เฮ้ย ดีใจโล่งอกนะคะ แล้วก็การไปนอนนี่คือนอนสำบาย เย็นร่มรื่นนะคะ บ้านหลังนี้คือบอกเลยว่าโหงวเฮ้งเพิ่นก็ดีแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าหยัง เพราะว่าไปนอนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าหลับนอนหลับฝันดีน่ะนะ เออ นอนหลับฝันดีก็คือภูมิเพิ่นดีนั่นเองล่ะค่ะพี่น้อง เราไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วเราก็นอนหลับฝันดีนะคะ คือบ่ฝันร้ายเลยก็คือว่าถือโอว่าโอเค แล้วก็การมีลมเข้าลมหยังก็คือว่าโอเค ลมเย็นสำบายนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่แล้ว เฮงเฮงปังปังแน่นอนก็คือร่มรื่นก็คือใจเราในคนในบ้านนี่ก็คือสิบ่ร้อนนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะเออนี่รถข้อยสิกลับบ้านแล้ว โล่งใจ <laughs> ตอนนี้คือมานอนที่บ้านเจ้าของคือไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราอีหลีพี่น้องอีหลี เออข้อยเข้าใจคนไปเฮ็ดงานอยู่ไกลไกลบ้านเลยพี่น้องอู้นี่บ๊ายบายแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อข้อยบ๊ายบายแล้วข้อยสินอนแล้วนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อข้อยเข้าใจคนที่ไปทำงานต่างแดนหรือว่าคนที่ไกลบ้านเลยพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้า ให้สู้ๆเฮ็ดงานต่อไป ให้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็เขาเรียกว่า ทำเพื่อคนข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อ